สำหรับเจ้าตัวนี้เป็น 3 in 1 นะครับไสชิดไสขนาดแล้วก็มีการเซาะร่องคือ 3 ฟังก์ชันอยู่ในตัวเดียวกันสำหรับงานหนักๆนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูเลยเริ่มต้นงานแรกไสชิดนะครับจับฉากได้คู่หนึ่งหรือว่าการไม้กระดกไม้บิดให้ตรงด้านหนึ่งจับ ฉากเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้หน้า 10 นิ้วนะครับเสร็จแล้วถ้าอยากจะเป็นเครื่องรีดหรือว่าไสขนาดพลิกขึ้นมานะครับพลิกขึ้นมาปุ๊บตรงนี้ก็จะเป็นไสขนาดแล้วพลิกตรงนี้ออกมานะครับส่วนด้านหน้าตรงนี้ก็จะเป็นไสขนาดยัดไม้เข้าด้านหน้าเป็นการคุมขนาดเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็มาเซาะร่องนะครับ 3 in 1 คือไสชิดไสขนาดแล้วก็มีการเซาะร่องนะครับ